โอ้ย สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม
Be real careful now.
Metro สองพันสามสิบสาม เอ่อ Redux นะผมวู้ฮู้นะฮะ ก็อยู่กับโบบัน เอ่ออาร์เที ยม แล้วก็ผมนะครับ
And here we meet a happy citizen.
เช่นเคย โอเค แล้วก็มาอยู่ข้างบน
Stalkers. Those crazy devils come to the surface almost every day
เอ่อข้างบนเมืองแล้วนะ ครับที่โดนนิวเคลียร์ไปเต็มๆ รับ
for scrap,
เอ่อ โดนนิวเคลียร์รับประทานไป
ammo, anything they can dig up.
เต็มๆ นะฮะ เอ่อ ให้พี่เขาบ่น ไปเอ้ย
Sometimes you find the dead ones frozen stiff,
ปกติตรงนี้ต้องมีศพ ไม่ใช่เหรอ
like snowmen in rags.
อันนี้ก็บ่นอะไรไม่รู้นะครับ
Search the room carefully.
บอกว่ามีแต่หิมะ
You might find another cache here.
คือมันหนาว อะไรเงี้ย
They often make hideouts for themselves on the surface just in case.
อากาศมัน มันโดนกัมมันตรังสีมันคงจะแบบ
So just take a careful look around and we'll have no problems with spare filters and ammunition whatsoever.
และ เป็นขี้นะฮะ อ่า
Ah, what have we got here? Ah, a filter.
อุ้ยอุ้ย
That will surely come in handy.
เกือบแล้วกู จุ๊บ เอ้า
Some ammo. Thanks, friend.
โอ้โห ดียังไม่ตาย โอ้ มันปลดได้เลยนี่หว่า ผมนึกว่าต้องข้ามก่อน อื้อหือ เต็มเต็มเลยครับ เต็ม เต็มไม่เต็มหน่วยอ่ะ คือเกือบตายครับ อุ้ยเชี่ย สัตว์ โอ้ ทางนี้ ทางนี้ปกติขึ้นไม่ได้นะฮะ หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ปกติจะขึ้นไม่ได้ พี่โบมันไปนู่นแล้ว ผมมาหาของเฉย ว้าว ปกติทางนี้ไม่มีนะครับ ผู้มีแทงก็อยู่เยอะแยะนะฮะ โอเค โหแบบภาพมันต่างจากภาคแรกมากครับ เพราะภาคแรกภาพมันจะแบบกากหน่อยนะฮะ แต่ภาคนี้มันแบบ เอาร่างการ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดนะ ตัดแม่งเลย ไอ้หำ เฮ้ย เพิ่มแก๊สก่อน ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เปิดได้ไงวะประตูเนี่ย นี่ผมมาหาทางใหม่ๆนะฮะ มันมีด้วยเว้ยเฮ้ย ปกติไม่มีครับทางพวกเนี้ย มีตู้เซฟอีกแล้วนะครับ กุญแจไม่มีด้วย แล้วกุญแจจะหาจากไหน นั่นก็คือประเด็นนะครับ ที่เราจะหากันในวันนี้ เย้ มี มีตู้เซฟตรงนี้ มันต้องมีเงิน หรือของมีค่าอะไรบางอย่าง ขอไปหาแป๊บหนึ่ง ขอเล่นกันนะฮะ มันต้องมีที่ไหนสักแห่งที่มันสามารถ ที่มันจะเป็นที่ซ่อนกุญแจได้นะฮะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนี้แหละ เชื่อผมดิ ขออนุญาตหากุญแจก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ต้องหากุญแจได้แล้วกัน เจอกุญแจแล้วครับผม นี่ไง แดงเถือกเลยประสิทธิโชค มีการชี้ไปด้วยข้างบนนะฮะ ชัดเจนมาก เดี๋ยว ไปเปิดแป๊บหนึ่งนะ อยากรู้ว่าของข้างในเป็นอะไรบ้าง เอามาแล้วฮะ มาถึงแล้วฮะ เปิดพอให้ เปิดปุ๊บ ระเบิดสอง ระเบิด เอ่อ ไฟด้วยนะฮะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ เออ ไฟนั่นแหละฮะ แล้วก็ได้ตังค์มา โอเค กระสุนด้วย โอ้ย คุ้มค่ามาก แกไปหาพี่ โอ้ย ตก โอเค ได้อยู่นะ ไม่มีอะไร ศพพวกนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
Ready? Let's go.
พอกูยืนมาเป็นชั่วโมงแล้วเพิ่งมาหรือนี่อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะ อี <laughs> ถีบแม่ง
We've got to reach the air shaft, which we'll use to get to Dry Station. Then we go our separate ways and you'll get my A K like I promised.
หมอนี่มันเหมือนมันเคยเป็นอะไร Drive Station เอ้ยไม่ดิหรือว่ามันจะไป Drive Station เฮ้ยเดี๋ยว โหที่สวยมากอะดูดิ โหอลังการอะ ดูดิฮะเอ้ย
Hi, kid.
ให้คิด โอ้ shit
Stay hidden. If we meet the beast in the open, crawl into the nearest crevice. Some people call these demons. I call them bitches.
Demon Demon นะฮะตัวนี้ชื่อ Demon มันมันอันตรายมากนะฮะ คือเจอปุ๊บแม่งต้องหลบนะครับเพราะ ว่า
So that's the dead city.
ตัวมันใหญ่
Welcome home, Artyom.
โอเค คุณนายถึงบ้านแล้ว <laughs> ก็ขาดไป
Jump! I'll catch you!
อ่ะโอเคจำ ไหนว่าเรากูอยู่ไง โอ้โหแล้วเราไม่ได้ใส่ถุงมืออ่ะมันทนได้ไงวะอาเทียมมึงแม่งโหดว่ะพูดตรงเลย
Now that's what I call rotten luck.
โว้ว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  ลุงลุง อือหือเรียบร้อย ปกติน้ำนี่จะเป็นกัมมันตรังสีนะ ครับ
You'll have to go around Artyom.
ในภาคเก่า
Don't step in the piles. You'll get irradiated and shit.
โอ้แก แก
See that gated building? Your target is a vent in the backyard that leads to Dry Station. I'll wait for you in the building. There's a ranger hideout on the upper floor. Make it quick.
อืม
Don't eat yellow snow.
มันพูดเกี่ยวกับ Drive Drive Station นี่คืออะไรเฮ้ยเชี่ย
What the fuck?
โอ้ shit แล้วโดนแล้วมึงโดนแล้วโบวันมึงโดนน่ะตายมึงตาย เอาเชี่ยกูดีกว่าเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอ เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอ อุ้ยเชี่ยโอ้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 โหโอ้โหแม่งโหสัตว์โหสัตว์รัสเซียโหสัตว์รัสเซียเฮ้ยหรือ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  โอ้ย เอือก อือหือ อือหือ อือหือมันเอาจริงว่ะ อือหือโอ้โหวิ่งแทบไม่ทันวิ่งโอ้เจอโอ้จะเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วตายชัวร์ครับผมตายแน่นอนจังหวะนี้บายบายเอือ อะไรของมึงวะ กูจะไม่พลาดอีกต่อไป กูจะไม่พลาดอีกต่อไปวิ่งแล้วพูดคนเดียวไปเถอะพูดคนเดียวไปเลยไปเลยพูดคนเดียวไปโอเค รอดแล้ววู้
That gated building.
ไอ้นั่นก็ยังคุยอยู่คนเดียวนะฮะดูดูดู
Leads to Dry Station.
ดู มันคุยกับใคร
For you in the building.
บวันคุยกับใครอยู่
The upper floor.
บวันว่ามึงหลอนอะบวันผมว่า
Yellow.
คุณหลอนแล้วฮะหลอนมาก มีหัวเราคนเดียว เดี๋ยวจะมีมาแล้วเดมอนมาแล้วคุณบืบบินไปแล้วครับ เดมอนเอ้ยแม่งเล็งผมอีกแล้ว นะผมรู้สึกว่าทำไม frame rate มันเหลือแค่ นิดเดียวเองโหตัวอะไรวะนะน่าเกลียดมาก อืมอืมอืมเอ้ยเดี๋ยวมันมีทาง มีการชี้มา มีลูกศรชี้คืออะไรหมายความว่าอะไร น่าสนใจครับมีปริศนาอีกแล้วนะครับ มีทางลับเยอะเหลือเกิน ไอ้ยาปืนนะฮะ น่าจะอาจจะดีกว่าเดิมนะฮะเฮ้ยจริงๆด้วย เออยาเป็นไงแล้วบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อปืนอ่ะเก็บไว้ตามทางก็เยอะแยะ นะครับ เอ้ยเดี๋ยว อือหือปิวไปเลยมึง <laughs> ไม่ได้แดก นี่ออกไม่ได้นะเปิดปืนถือลูกซองนะดีสุดละ นะ น้องซองน้องซอง มันมันมัน ต้องมันต้องข้างบนต้องมีอะไรบางอย่างนะขอสำรวจแป๊บหนึ่ง save save อะไรอะไร save อะไรมึง What the fuck save right ฮะ คืออะไร ได้ยินเสียงคนเนี่ยฮะ เหมือนว่า เฮ้ยไอ้นั่นมันดาร์ควันพูดปะวะ เออฮะ ได้ยินเสียงบึ้มแล้ว ว้าว Dark One What the fuck นั่นมัน Dark One ไม่ใช่เหรอใช่ปะ ใช่แน่ๆอ้าวมีลูกสองลงนะครับแปลว่าทางนี้ไปได้นะแต่ว่า เราก็จะมาทางนี้ก่อน โอเค ทางนี้ไปได้ครับแปลว่าถูกทางแล้ว เราจะมาทางนี้ก่อนนะฮะมาหาของ อ่าฮะ ช่วงหาของนะฮะเราจะมาสำรวจโลกกว้างด้วยกันนะครับผมอืมลงได้นะฮะ จึ๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่แหละ นี่แหละจอร์ด เดี๋ยว คนละปืนจอร์ด มัน โอ้โหสุดยอด นี่ครับมันเป็นจริงเป็นปืนเมื่อกี้แหละแต่ว่า มันเพิ่มจุกเข้าไปนะฮะ รู้สึกว่าไฟฉายเราใกล้จะหมดแล้ว แงบ แงบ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 โอเค เปิดไฟฮะโอ เคมีตู้ธนาคารด้วยนะ อือเล่นยืนกันแล้วครับยืนกันแล้ว อาเทียมเป็นไรเพื่อน เฮ้ยจุ๊บ โอ้โห โอ้โหยังเยอะ เออ อือหือ โคตรเยอะครับ โอ้โหมันฝูงเลย ไอ้ห่าน โอ้ย เออ เออ โอ้ตายตายแน่ๆเลย อี ตายครับตายชัวร์ๆตายไหม มันมาอีกมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเปลี่ยนปืนก่อนยา ควาย อะดิ้นเลยดิ้นดิ้นดิ้น เฮ้ยจะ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  อีกไหม เอ้ยเอ้า ไอ้พวกสัตว์กลายพันธุ์ไอ้งั่งเอ้ย ผมจะไม่ให้พวกมันฆ่านะยกเว้นดักวันเพราะดักวันมันเออเป็นสัตว์ที่สูงศักดิ์นะฮะ สำหรับโลกนี้ โอเค เอ้ยจะ มองอะไรมองอะไรมีปัญหาตัวตัวได้ ตายห่ามไปซะ อืมเกมนี้มี เอ เค จำได้อยากได้ เอ เค มากเลย I want the เอ เค สุดๆ โอเคเรามาหาของเฉยๆฮะ สุดท้ายก็มันก็จะให้เราไปที่เดิม <laughs> เอ๊ะเสียกระสุนเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> What the fuck โอเคฮะไปเอ้ยมีหีบสมบัติด้วย ล็อกอีกแล้ว แปลว่าแถวนี้ต้องมีกุญแจครับ ต้องหาขอตัวไปหากุญแจก่อนนะฮะไม่ไหวจริงๆ ถ้ามีหีบสมบัตินี้ต้องหากุญแจนะฮะโอเคครับรู้สึกว่าผมจะหากุญแจไม่เจอนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะลึกลับนะครับหรือว่าผมหาไม่เจอเอง <laughs> ไม่รู้นะคือมันมันหาไม่เจอแล้วครับก็ตามมีตามเกิดไปแล้วกัน ตอนนี้แล้วก็ผมหาห้องนี้แล้วมันหาไม่เจออ่ะมันแดงๆไม่มีเลยนะครับ คือมันโล่งโจ้งมากอ่ะ โอ้เสียใจมาก คือมันตะเตือนใจมากอะตรงนี้ก็หาไม่เจอนะครับ ผมมาดูทุกซอกทุกมุมแล้วเนี่ยดูดิ เห็นไหมไม่มีนะครับ มันอยู่ไหนวะ ปกติมันต้องมีมันต้องหาง่ายๆดิ เออเฮ้อ ช่างมันนะครับเพราะนั้นเราก็ปล่อยมันไป แถวนี้ก็ไม่ใช่นี่เราออกมาทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนี่ตูมาทางไหนวะเนี่ย โอ้เชิด ผม มันมาอีกแล้ว อุ้ยแม่งมาทางนี้ปะวะ เคไม่มานะครับเคให้ไปไปไป อุ้ย อุ้ยมันมาว่ะเฮ้ย ไอ้หำ มันมาว่ะ โอ้ เฮ้ยแม่งเอาจริงว่ะ มีทางเดียวครับที่จะไปได้คือโกยทะโยมนะ ไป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 ย้ายมันรู้ย้ายมันรู้ เคเคเคไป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  ประตูประตู ไอ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหจิ้มตาบอดจิ้มตาบอดยังไม่ตกใจนะฮะพักพักก่อนตกใจอยู่นะฮะอยู่ที่แม่งพุ่งกับพุ่งอุ้ยหน้าแทบหัก ภาคก่อนแม่งพุ่งมาแบบมันมันคิดจะพุ่งแม่งก็พุ่งเลยครับ แต่ภาคนี้มันยัง slow life อยู่ กุญแจก็ไม่มีแถวนี้ไม่มีกุญแจเลยหรือไง โอเคไปเถอะ บางทีก็หากุญแจเจอแต่หาตู้ไม่เจอนะ มันก็มีออกบ่อยไป โอเค ตรงนี้มีของจำได้ครับ ไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวกว่านี้ น่านไงมันมาแล้ว Stop that หยุดอะไรหยุดอะไรอ้าวมีห้องลับ เข้าได้เข้าได้ก็เข้า ช่วงหาของไอ IceSeed Gamer อีกแล้วนะฮะ ที่นี่น่าจะเป็นพวก เอ่อ bandit นะฮะไม่ก็ พวก survival เขามาตั้งถิ่นฐานที่นี่กัน เราจะไม่ยุ่งเราไปละ โอ้ยเจ้า ว้าว นี่คือน่าจะเป็นภาพก่อนสมัย มันจะทิ้งบอมกันนะฮะก็มีเด็กมากมายแล้วก็ปีนมันอะไรด้วย เออเจ้า เฮ้ยนี่ฮะดักวันนะฮะเป็นอย่างนั้นเองนะฮะ หายไปแล้ว แล้วก็มีไอ้ไอ้พวกง่างนั่นนะฮะ ชิบหอยละ ขอปั๊มก่อนเลย โอเคเต็มละ มาลองประสิทธิภาพของปืนนี้กันนะฮะว่าภาคนี้จะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหม มันก็ภาคเก่านี่หว่า โย่ ไปละตู มันมีทางให้เข้าอีกแล้วอ่ะ คือทางนี้ไปได้ปะ มีกัมมันตรังสีครับมีคนอยู่คนที่ตายแล้วอ่ะก้อนก้อนเนื้อก็ได้อ่ะ ไปครับไป นี่เปิดได้ไหม ดูดิครับพอมันจะเป็นภาพก็เป็นภาพเลยนะฮะ <laughs> โคตรเฟี้ยว เอา เฮ้ยเสียงอะไร ตืดตืดตืด ให้เดานะซูเปอร์มาร์เก็ตชัวร์ครับ สุดแจ่มมีเหล้าด้วยนะเก็บไปได้ไหม อายา โอ้โหยุคนู่นเลยนี่หว่ามันก็เก่าอยู่พอสมควรนะ โอเค รีบไปดีกว่าครับแถวนี้มันรู้สึกน่ากลัวน่ากลัวไงก็ไม่รู้วะ วิ่งก็มาอุ้ย พวกมีแทงข้างหน้าข้างนอกเต็มเลยครับ มาเหมือนวันรวมญาติอะมาประมาณนั้นอะ นี่กูต้องไปไหนวะเนี่ย โอ้โหทางนู้นนะต้องบุกแม่งไปเนี่ยนะบ้าบอ รอมันไปดีกว่า อีแน่ตายห่าไปจ้ะ แม่งยังไม่เห็นอีก เพื่อนมึงตายด้วย ผมว่าสัตว์มันน่าจะมีมันน่าจะรับรู้กลิ่นได้ดีได้ดีกว่านี้นะ ทางนู้นข้ามไม่ได้ต้องลงบันไดครับผมรู้ได้ไงล่ะเล่นมาแล้ว เคยเล่นมาแล้วนะฮะ แถวนี้มันไปได้หมดเลยไงวะ ไอ้ภาคก่อนมันไปไม่ได้ไม่ใช่เลยมันจะปิดหมดเลยไม่ใช่ตรงแถวเนี้ย น่าสนใจฮะ จิ้ม อืมเป็นขวดที่แข็งมากครับ ค่อนข้างจะแข็งเป๊กปัก เรามาหาของอีกแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้หาของเยอะเหลือเกิน อ่าอะไรวะเนี่ยเอ้ยเจ้าโอ้โห โอ้โห ผูกคอตายเลยบ่ เก้าอี้ก็มีไม่ยอมเหยียบไง โอ้โหวิญญาณครับ เกมนี้นะครับ วิญญาณมีจริงครับเกมนี้พูดเลย น่าไงเอาแล้วกูเอาแล้วครับ เปิดไม่ได้อย่างนี้ เอ้ยจะ อู้ โอ้โหสยองขวัญอู้ ใช่หรอวะเฮ้ย เวงอุ้ย มันน่าจะเป็นพวกเด็กนะครับที่เขานั่งดูทีวีแล้วก็มีเสียงสัญญาณ เอ่อเตือนภัยขึ้นนะครับ ประมาณว่า นั่นแหละครับ เด็กกำลังนั่งดูทีวีอย่างเมามัน สัญญาณเตือนปุ๊บ ตายห่านหมด โอเคอันนี้เป็นเรือไปห้องน้ำนะครับ เป็นบ้านที่แปลกอยู่นะ ไม่มีที่นอนด้วยเป็นอพาร์ตเมนต์ที่แปลกๆ โอเค เอาแล้วครับ ทำไมตรงนี้มีรอย เฮ้ย เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงคนเดินและคนยังเปิดก๊อกน้ำอยู่เลยอ่ะ อู้ยังหำอ่ะไปแล้วไม่อยู่แล้ว ที่บ้าที่บออะไรเนี่ยนี่ก็ลงได้นะครับ แล้วแต่เราจะลงไหมลงแม่งเลย มีของให้เก็บครับ อืมทางนี้คุ้นๆไว้ นี่ก็ข้ามได้เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีทางเราจะกลับไปทางเดิม อันนี้เป็นกระสุนปืนอีกปืนชนิดหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างที่จะ perfect พอสมควรนะ ถ้าเราไปทางเมื่อกี้อาจจะโดนพวก mutant แดดเอาได้นะฮะ มันเพิ่มด่านใหม่ๆมาเต็มเลยนะครับรู้สึกมันเพิ่มแบบแผนที่ที่เราที่ภาคก่อนมันไม่มีอ่ะมันเพิ่มมาหมดเลยฮะ คือน่าสนใจมาก เอาแล้ว เปลี่ยนหน้ากากแป๊บนึงฮะ แล้วเห็น demon มันได้ยินเสียง demon แม่งบินไปบินมาเนี่ย ค่อยๆเดินครับโอเคไป อุ้ย ชิตชิตชิต อันนี้จริงเราฆ่าได้นะ เราจะฆ่าหรือเปล่า เอาแม่งเลยแล้วกันอีดอกมึงฆ่ากูไปชาติที่แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วว้าว เอาว่ะเฮ้ยมันจะเอาว่ะเอาไงดีวะ ไม่ไหวเลยไม่ไหว ชาร์จดิชาร์จ เฮ้ยมันจะเอาเว้ยมาเด้มาเด้เออเออเออมาเด้ ทดสอบความอึด ผมกระสุนเนี่ยมันสำคัญมากนะเพราะว่ามันยิงคนนัดเดียวตายนะฮะ แล้วก็ใช้ทำไมวะเนี่ย โว้ มาดิมาดิ เออเออเออ โว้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  ไม่ ไม่ไม่ปลอดภัยแล้ว <laughs> มันบินไปแล้วฮะ เป็นโอกาสของเราแล้วที่เราจะวิ่ง ไกลตะโกนไปนู่น แต่ก่อนอื่นขอแวะบนก่อน เอ้ยแม่งมีทางไปด้วยโหยังแจม มันไปได้อยู่แล้วนี่หว่า <laughs> ไปดูดีกว่า หาของมันเลยอะเดี๋ยวนี้จริง พูดตรง เฮ้ย แต่มันก็ไม่ดีอย่างนึงนะมันมาแล้ว มันมาแล้ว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 เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะโอเคตัดแม่งเฮ้ยระเบิด เฮ้ยกูตัดแล้วไม่ใช่เลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย What the fuck เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดถามอะไรขึ้นฮะ โอ้มีคนตายด้วยครับผม เขาน่าจะตกตึกตายนะฮะโอเค ข้างล่างมีอะไรไหม ข้างล่างเป็นกัมมันตรังสีนะฮะ ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็ยังไม่หายอีก ไอ้นั่นกำลังแทะศพอย่างเมามันเลย ศพมันก็มาอยู่เนี่ยเดิมๆเนี่ย รู้ยิงแม่งเลย สัตว์พวกนี้มันเป็นมิตรนะครับมันกินเนื้อนะฮะ <laughs> มันเป็นมิตรตรงไหนวะเนี่ย เอ่ม มีกระสุนตกอยู่ตามทางนะฮะมันจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่า สื่อถึงว่ากูตายที่นี่นะของกูไปทีขอบคุณครับ ค่อยๆเดินไปนะครับ โอเค น้ำนี้ ชัดเลยครับกัมมันตรังสีเต็มๆครับผม โอเคโอเค ไปต่อฮะห้องน้ำ ไปได้อยู่ เอาเฮ้ยเอาโบบัน
Ah! You scared the shit out of me.
โอ้ย ก่อนจะเจอได้เนี่ย
But you made it. I thought you were a goner. We are almost there.
เหมือนเรา จะลืมใส่
Just one courtyard left.
ฮะ โอเค งั้นเราไปต่อได้เลยนะฮะ เอาตรงๆนะถ้าผมจะมาที่นี่คนเดียวผมก็ไม่มาหรอก ถึงมันเหมือนเหมือนเรามากับคนอื่นก็เหมือนเรามาคนเดียวอะจริงๆ <laughs> มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันขัดขวางเรา ไม่ให้ไปกับเพื่อนๆได้นะ ประคำมาก นะเป็น skill พระเอกอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะ เอ้ยตรงนั้นมี survival ด้วย เดี๋ยว เอ้ยกุญแจว่ะเฮ้ยของจริงเลย เราจะไม่พลาดแต่เราขอพลาดวันหนึ่ง อุ้ยเชี่ย โหเจ็บเจ็บปวดมาก ตอนนี้ให้พี่โบบันเขาเผชิญโชคกับคนเดียวบ้างนะฮะเราก็ไปเก็บของ ดีกว่าอันนี้จริงผมฉากนั้นผมรู้แล้ว มันก็แบบ ยิ้มเบี้ยไว้อะไรอย่างงี้แล้วมันก็ ตื่นตระหนกตกใจกันแล้วมันก็จะมารุมแดกเรานะฮะ ซึ่งปล่อยแม่งสู้กันไป <laughs> เรามาเก็บของ สบายใจเฉิบ เอ้าไม่สู้เหรอ นี่อ๋อรอให้เรามาก่อนให้สู้กันขอบคุณมาก สัตว์ มาดิ เฮ้ยแม่งมาจริงด้วยอ่ะอย่ามา ดิ
You take the right.
มาไหมไม่เอาอย่ามา อืมโอ้ยตัวเด้ง
Don't be a yellow smile.
อย่ามาหัวเราะมันมาแล้วโหโดดไปยิงโจ้เลย เอาเลยเอาเลยยิงมันยิงมัน นี่ผมอันนี้จริงผมสอบแล้วนะเนี่ยเอ้ยผมจะสอบวันจันทร์เนี่ยยิงยังมาแคสเกมอยู่เลยสบายใจมากอืออืออือ slow life อะ slow life ตกช่างแม่งอะไรอย่างงี้ป่ะเฮ้ย อือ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  อือนี่ เอาขัดลำกล้องอีกโอ้ ภาคนี้แม่งสมจริงเกินไปนะฮะมีขัดลำกล้องด้วย อ้าว อุ้ยอู้เอาเอา holy shit เดมอนมาว่ะ โอ้โหมาเต็มเลย นั่นไงเอาไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนไนท์จุบุ ไอ กูยังไม่ตาย กูจะตายอาจจะตายก็ได้ เร็ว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 ขึ้นไป จำ จับมือกูไว้ฟึบ เรียบร้อยครับ ครึ่งชั่วโมงครับเรียบร้อยโอเคครับก็จบไปแล้วครับกับ part ที่เท่าไหร่วะเออ
Here, in the darkness of the metro.
สี่หรือเปล่า
More so when Bourbon claimed to have friends at Dry Station.
สี่ห้าดิ เอ้ยสี่หรือห้านั่นแหละครับ part นั่นแหละครับก็ part น่าจะเป็นจะเจอกับอะไรก็มาติดตามชมได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้ yeah.